ตื่นเช้าขึ้นมาคุณจะคิดว่าวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แย่มากๆก็ได้ครับ หรือวันนี้คุณจะโฟกัสไปที่จะเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นกับชีวิตของฉันนะครับ หากวันนี้เปลี่ยนใหม่ เราโฟกัสไปที่วันนี้จะเกิดสิ่งดีๆกับฉัน จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตฉัน จะมีคนที่มาให้ฉันเซ็นดีลธุรกิจ จะมีคนนำโอกาสดีๆมาให้ฉัน จะมีคนที่ inbox ซื้อฉันเยอะมากเลย จะมีคนที่เป็นที่รักกับฉัน แล้วก็อยากให้ฉันทำงานร่วมกับพวกเขา ถ้าคุณคิดแบบนี้จะได้ผลลัพธ์ดีกว่า คุณว่าไหมอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีมากกว่ากันครับ การที่คิดแบบแย่ๆ หรือว่าคิดแบบดีๆครับ แน่นอนคำตอบก็คือเป็นดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนส่วนใหญ่ทำไมล้มเหลวในชีวิตครับ เพราะพวกเขาตื่นขึ้นมาโฟกัสสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการ พวกเขากำลังสวดมนต์เกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการ เฮ้ย ฉันไม่อยากมีหนี้สิน ฉันไม่อยากจะปวดหลัง ฉันไม่อยากจะเป็นนู่นเป็นนี่ ฉันไม่อยากจะเจอสิ่งนู้นสิ่งนี้ เขามีแต่คำถามว่าทำไมสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับฉัน คุณจะเอาชนะโชคชะตาได้อย่างไร เปลี่ยนใหม่ครับ ล็อกและ train ตัวเองว่าฉันเนี่ยตื่นมาจะโฟกัสที่สิ่งที่ฉันต้องการ ยกตัวอย่างเช่น เฮ้ย วันนี้เป้าหมายฉันคืออะไร อ๋อ วันนี้ฉันจะปิดการขายได้ คอลลาเจนห้าลัง วิตามินซีสักสามตัวไหม เออ หรือแบบสามกล่องหรือสามหลอดก็ว่ากันไปนะครับ คุณโฟกัสสิ่งดีๆทุกอย่างก็จะได้สิ่งดีๆสิ่งที่คุณโฟกัสจะขยายใหญ่อยู่เสมอ ถ้าคุณโฟกัสนี่ คุณก็จะดึงดูดค่าใช้จ่ายมามากมายที่คุณต้องจ่ายมากกว่าเดิม แต่เปลี่ยนใหม่ครับ หากคุณโฟกัสว่าวันนี้จะเกิดปาฏิหาริย์กับชีวิต ทุกเรื่องที่คุณมองครับจะสวยงามไปหมด บางทีอ่ะคุณเดินไปคุณเห็นแสง โอ้โห วันนี้แสงสวยจังเลย เฮ้ย วันนี้พี่รปภใจดีกับฉันจังเลย เฮ้ย วันนี้สถานที่มันดีจังเลย รถไม่ติดเลยอ่ะ ราบรื่นมาก วันนี้ฉันโชคดีจังเลยที่ฉันได้กินอาหารเช้า วันนี้ฉันโชคดีจังเลยที่ฉันเนี่ยได้รับค่าคอมมิชชั่น อะไรก็ได้ครับที่คุณจะโฟกัสสิ่งดีๆ ไม่ว่ามันจะเป็นอดีตหรือว่าในตอนนี้ครับ คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต แล้วมันจะขยายใหญ่ขึ้น train ตัวเองบ่อยๆซ้ำๆ อย่าไปถามว่าพระเจ้า หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะให้ผลตอบแทนฉันตอนไหน จะให้ผลลัพธ์ฉันตอนไหน ตอนที่คุณลงมือทำครับ และ train ตัวเองซ้ำๆจนคุณคู่ควรครับ พิมพ์พร้อมกันครับ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ โอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ